สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ มาฟังคอมเมนต์ก่อนนะครับ เขาบอกว่าคลิปที่คลิปที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับผม หนึ่ง เราไม่รู้เรื่องจริงๆของเขา อย่าไปเหมารวมว่าเขาไม่ดีนะครับ ข้อนี้คือ nai phon ไม่ได้ไปด่าเขานะครับ เอาให้ดูเฉยๆนะครับ สอง เงินเขาจะทำอะไรก็ได้ คนที่ด่าเขาจะไปเสือกนะนะครับ สาม ถ้าคนลาวอยาก ถ้าคนลาวอยากได้โรงเรียนหรืออะไรก็บอกรัฐบาลลาว เขาไม่ได้มีหน้าที่มาบริจาคให้ สี่ เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็น ที่จะมาพูด เพราะ เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าเขาทำอะไรผิดค่อยมาพูด เขาแค่ เขาแค่แต่งงานนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ ก็มานำเสนอนะครับ ต้นคลิปก็คือเศรษฐีลาวนะครับ โปรยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ โปรยเงินนะครับ คนที่อยู่ข้างล่างก็วิ่งกันนะครับผม ภาพขวามือก็คือภาพเศรษฐีแต่งงานนะครับ โปรยเงินเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามองชัดๆนะครับ ไม่ใช่เงินกีบนะครับนั่นน่ะ แบงก์ดอลลาร์นะครับ โปรยเงินดอลลาร์นะครับ ก็มานำเสนอให้ดูเฉยๆนะครับ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มานะครับ ก็มาเปรียบเทียบภาพซ้ายมือนะ คนรวยก็รวยจริงๆนะครับ นะครับ ถนนหนทางดูทางซ้ายมือสิครับ อันนี้ถ่ายจากสถานที่จริงครับเนี่ย <laughs> ที่สวรรณเขตนะครับ มีหลายๆที่เป็นแบบนี้แหละ ถนนที่สปปลาวนะ ในขณะที่คนรวยเขาก็รวยนะครับ นี่ก็เป็นอีกถนนเส้นหนึ่งในหมู่บ้าน ถือว่าเป็นตำบลนะครับ อย่างดีก็นี่แหละ ก็คือถนนลูกรังนะ สะพานก็ส่วนมากก็จะเป็นสะพานไม้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆเมืองก็จะเป็นสะพานปูนนะครับผม ก็นำคลิปนี้มาเสนอ ท่านเห็นคลิปแล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับผม นี่คือถนนไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ แต่เวลาข้ามสะพานก็เป็นสะพานไม้นะครับ เขาก็ยังไม่พัฒนาก็เหมือนบ้านเราเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อน นะครับถนนตามต่างจังหวัดก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับถ้าไปที่ลาวนี่ก็จะเห็นสะพานไม้แบบนี้ครับส่วนมาก สมัยก่อนบ้านเราก็อย่างนี้แหละเหมือนกัน นะครับแต่เดี๋ยวนี้ มีน้อยแล้วครับสะพานแบบนี้ไม่มีแล้ว มีน้อยครับ ถนนลูกรังอาจจะมีบ้าง
สรรหามาให้ดู nai phon พาไปชมเบื้องหลัง
คือเป็นที่ส่วนบุคคลนะ ที่ในหมู่บ้านส่วนบุคคลนี่จะเป็นถนนลูกรัง
การถ่ายทำ งานยูทูบ
บ้างเข้าที่ไร่ที่นาที่สวนอย่างนี้นะ
เบอร์ น้องยูทูบเบอร์เนาะ
แต่ถ้าเป็นถนนสาธารณะ
ว่าเขาทำอะไร
อบตอบจ แต่ละจังหวัด
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เขาก็จะเป็นถนน
เก่งนะครับ
ปูด้วยซีเมนต์ไปหมดแล้วนะครับทางไปไร่ไปนาเนาะ
ในการ nai phon
อันนี้เป็นทางระหว่างหมู่บ้านครับระหว่างหมู่บ้าน ครับก็ถือว่าดีที่สุดแล้วที่สปป.ลาวนะครับ ก็ประมาณนี้เอามาให้ชมเฉยๆนะครับผมไม่ได้มาด่าเขานะ นะครับ ผมไม่ได้ไปด่าเลยเขาได้ว่าเขาแต่งงานของเรื่องเขา เขาจะโปรยเงินอะไรก็โปรยของเขาไป ผมไม่ได้มาด่าเอามาให้ดูเฉยๆนะครับ เอามาให้ดูเปรียบเทียบว่า คนจนก็จนครับจนมากๆเลย คนรวยก็รวยจริงๆ แต่รวย เพราะทำธุรกิจอะไรก็ไม่รู้แหละเราไม่รู้ นะอย่างที่คนนี้เขาคอมเมนต์นั่นแหละ เขาบอกว่าเราไม่รู้เรื่องเขาจริงๆ อย่าไปเหมารวมว่าเขาไม่ดีผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะ นะก็โปรยเงิน ในงานแต่งงานนะครับ โอเค
สะพาน สะพานข้ามห้วย